ชีวิตคนเฮานี่บ่ได้มีอย่างไรตอนบม,มีเงินก็นตามหาเงินพอมีเงินก็นตามหาเวลาได้เวลามาก็ตามหาความสุขพอมีความสุขสุดท้ายก็ย้อนตามหาสุขภาพ คือจังวงเวียนของชีวิตสุดท้ายแล้วเขาก็ะหูว้ว่าสิ่งสําคัญที่สุดก็คืออยู่ดีมีแหงได้อยู่กับคนที่เฮาหักนั่นแหละคือความพอเพียงอิหลี่ะตัดสินวิถีชีวิตของคนอื่นเพียงเพราะว่าเขาเบริได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกันกันกบเขาความสุขความพอใจของแต่ละคนมันบบคือการความฝันความหวังของแต่ละคนก็นแตกต่างกันไป บางคนเลือกเสิเหตุหนาเหตุสวนก็บ,บ่ได้แปลว่าชีวิตเขาสิล่มเหลวจนบม่มีทางเลือกแต่เป็นเพราะว่าเขาเลือกดีแล้วเลือกที่สิเป็นนายเจ้าของชีวิตก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ใดขึ้นอยู่กับโตเฮาใจเฮานี่ละเลือกที่สิสุกแบบบกคือไผยชีวิตบ่ต้องรวยร้นฟ้าก็มีความสุขได้กินอยู่บ่ติดหรูไส้ชีวิตตามต้นทุนพอเพียงแค่นี้ชีวิต